ผู้ผลิตนะคะ ผู้ประกอบการสินค้า โอท็อป เพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ โอท็อป สู่ตลาดสากลนะคะ โดยเรามีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ทั้งทางงานผ้าแล้วก็งานด้านหัตถกรรมนะคะ รวมถึง ท่านคณะที่ปรึกษาโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ที่กรุณาร่วมลงพื้นที่เพื่อพัฒนาสร้างสรรค์แบรนด์นะคะ แล้วก็บรรจุภัณฑ์ใหม่ๆ ด้วยการนำนวัตกรรมการออกแบบสร้างมูลค่า แล้วก็ยังคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของภูมิปัญญาไทยนะคะ
ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาคือ sustainable fashion นะครับ ในเรื่องของการใช้สีธรรมชาติ ในเรื่องของการใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันจะยั่งยืนไม่ได้หรอกครับ ถ้ามันตกอยู่ในมือผู้อาวุโสอย่างผมอย่างท่านที่ปรึกษาโครงการหลาย ๆ ท่าน เพราะว่า ทำกันได้ไม่นานก็คงจะหมดแรงแล้วดังนั้นพระองค์ท่านได้ทรงทำงานร่วมกับดีไซเนอร์หรือผู้ประกอบการรุ่นใหม่ แล้วก็มีการดำเนินโครงการภายใต้ร่มโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก อีกหลายกิจกรรม เช่น Young Designer เหมือนเจ้าคู่ที่ท่านเห็นในใน Presentation นะครับ โครงการผู้ประกอบการ Young โอ ท็อป มี Young Designer New Generation Young Designer หลายอันนะครับที่ทำร่วมกับภาควิชาการ